สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับช่อง Goal Inside เป็นยังไงกันบ้างครับกับทีเด็ดที่ไปเมื่อวาน ใครตามคู่ไหนบ้างรบกวนช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ส่วนวันนี้ก็มีฟุตบอลประจำวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองห้าหกแปด วันนี้บอลเตะด้วยกันหลายคู่เลยนะครับ ทางเราก็จะวิเคราะห์มาให้ สี่ คู่ด้วยกัน โดยเริ่มต้นที่คู่แรก เป็นการพบกันระหว่างคอร์กซิตี้ปะทะกับเชลโบน คู่ถัดมานะครับเป็นศึกระหว่างคาสเชโรนปะทะกับซาราโกซาคู่ถัดไปนะครับเป็นการพบกันระหว่างอาราปะทะกับกาสฮอปเปอร์และคู่สุดท้ายเป็นศึกระหว่างอัลอิติฮัดปะทะกับอัลคาดิซียา
วันนี้ครับ Goalinside มีกิจกรรมดีๆ มาแจก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เป็นกิจกรรมแจกเสื้อฟุตบอลเกรดเพลเยอร์ฟรีวันละสิบตัวเลยครับ ส่วนเงื่อนไขของกิจกรรมนั้น เพียงแค่ท่านกดถูกใจคลิปนี้ กดถูกใจช่องวิเคราะห์บอล Goalinside และข้อสุดท้าย เพียงแค่ท่านทายผลคู่สุดท้ายของการวิเคราะห์ในวันนี้ ว่าจบสกอร์ที่เท่าไหร่ ต้องตอบก่อนฟุตบอลจะเตะหนึ่งชั่วโมงนะครับ สามารถตอบใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้ได้เลย สิบท่านแรกที่ทายถูกนะครับ จะได้เสื้อฟุตบอลเกรดเพลเยอร์ฟรีหนึ่งตัวไปเลย โดยท่านสามารถเลือกเสื้อได้ ไม่ว่าจะเป็นทีมไหนปีอะไร ท่านสามารถติดตามผลผู้โชคดีได้ที่คอมเมนต์ โดยที่จะมีทีมงานของ Goalinside ไปพูดคุยสอบถามเกี่ยวกับรายละเอียดการรับเสื้ออีกทีนะครับ อย่ารอช้านะครับทุกท่าน
เรามาเริ่มบทวิเคราะห์กันเลยนะครับ มาที่คู่แรกเลย เป็นการพบกันระหว่างคอร์กซิตี้จะเปิดบ้านรับการไปเยือนเชลโบน คอร์กซิตี้นะฮะปัจจุบันที่ เก้า ของตาราง โดยแข่งไปแล้ว สิบเจ็ด นัด ชนะ สอง เสมอ หก แพ้ เก้า ยิงได้ ยี่สิบ เสียไป สามสิบ ประตู ฟอร์มการเล่น ห้า หลังสุดนะครับ เสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ ส่วนทางฝั่งเชลโบนนะฮะปัจจุบันอยู่อันดับที่ หก ของตาราง โดยแข่งไปแล้ว สิบแปด นัด ชนะ หก เสมอ แปด แพ้ สี่ ยิงได้ ยี่สิบเอ็ด เสียไป สิบเก้า ประตู ฟอร์มการเล่น ห้า หลังสุดนะครับ ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง คู่นี้ Head to Head เคยเจอกันมา ห้า ครั้งนะครับ เป็นเชลโบนที่เอาชนะไปได้ สี่ ครั้ง แล้วก็เสมอกันไป หนึ่ง ครั้งมาดูความพร้อมก่อนแข่งนะฮะ คอร์กซิตี้เจ้าบ้านเกมล่าสุดเพิ่งไปแพ้กาเวยูไนเต็ดมา สองต่อหนึ่ง สภาพทีมเกมนี้นะครับ จะไม่มีคอนเนอร์ดีนัน มาเชลไดสติล โรลี่คิตติ้งที่ต้องพักรักษาตัวจากการบาดเจ็บ คอร์กซิตี้จะมาบบ ห้าสี่หนึ่ง และรับมาใช้เป็นเอเวนแม็กล็อกลิน เชอร์รี่ไลออน แดนกลางใช้เป็นลิโอชิฟสตัน ชอนมันเล ส่วนแนวรุกใช้เป็นจอร์จฟิสแพทริก ส่วนทางฝั่งเชลโบนนะฮะ เกมล่าสุดเพิ่งไปชนะซาลิโกโรเวอร์มา สามต่อสอง สภาพทีมเกมนี้นะครับจะไม่มีแพดดี้เบเลสที่ต้องพักรักษาตัวจากการบาดเจ็บ เชลโบนจะมาบบ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง และรับมาใช้เป็นคาเมรอนเลดวิก อีแวนคาเฟลี่ แดนกลางใช้เป็นโจนาธานลันนี่ เคอร์แม็กอินลอย ส่วนด้วยใช้เป็นจอห์นมาติน คู่นี้นะครับเป็นเชลโบนที่ดูดีกว่านะครับ จาก Head to Head เจอกันมาเดี๋ยวชนะไปได้มากกว่า ส่วนฟอร์มปัจจุบันนะฮะเชลโบนเพิ่งไปชนะมาในเกมล่าสุด ส่วนทางคอร์กซิตี้นะฮะเกมล่าสุดเพิ่งไปแพ้มา เกมนี้แอบลุ้นไปทางเชลโบนนะครับ เพราะมี Head to Head การเจอกันที่ดีกว่า ฟอร์มปัจจุบันเพิ่งไปชนะมานะครับ แต่เกมเยือนไม่ค่อยดีนะครับ ไม่ชนะใครมา สอง เกมแล้ว ส่วนทางคอร์กซิตี้นะฮะฟอร์มปัจจุบันเพิ่งไปแพ้มาโดยแพ้มา สี่ เกมติดต่อกัน เกมในบ้านไม่ดีนะครับ ไม่ชนะใครมา สอง เกมติดต่อกันแล้วในบ้าน แอบลุ้นไปทางทีมเยือนมากกว่านะครับเกมนี้คิดว่าจะเป็นเชลโบนที่บุกไปเอาชนะได้ สกอร์ที่คาด คอร์กซิตี้แพ้เชลโบน ศูนย์ต่อ สอง มาต่อคู่ที่สองนะครับเป็นการพบกันระหว่างคาสเทโลนจะเปิดบ้านรับการมาเยือนจากซาราโกซา ปัจจุบันนะครับคาสเทโลนอยู่ที่ สิบแปด ของตารางโดยแข่งไปแล้ว สี่สิบเอ็ด นัด ชนะ สิบสาม เสมอ สิบเอ็ด แพ้ สิบเจ็ด ยิงได้ หกสิบเอ็ด เสียไป หกสิบสอง ประตู ฟอร์มการเล่น ห้า หลังสุดนะครับ ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ส่วนทางฝั่งซาราโกซานะฮะปัจจุบันที่ สิบเจ็ด ของตารางโดยแข่งไปแล้ว สี่สิบเอ็ด นัด ชนะ สิบสาม เสมอ สิบสอง แพ้ สิบหก ยิงได้ ห้าสิบห้า เสียไป ห้าสิบเก้า ประตู ฟอร์มการเล่น ห้า หลังสุดนะครับ ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง คู่นี้ Head to Head เคยเจอกันมา ห้า ครั้งนะครับ เป็นคาสเทโลนที่เอาชนะไปได้ สอง ครั้งซาราโกซาเอาชนะไปได้ หนึ่ง ครั้งแล้วก็เสมอกันไป สอง ครั้ง มาดูความพร้อมก่อนแข่งนะครับ คาสเทโลนเพิ่งไปแพ้กานาดามา สองต่อหนึ่ง สภาพทีมเกมนี้นะครับจะไม่มีเคนเนตมาม่าที่ต้องพักรักษาตัวจากการบาดเจ็บ คาสเทโลนจะมาระบบ สาม สี่ สาม นันรับจะใช้เป็นโจชัว เวอร์เทลาว ออสการ์กิล แดนกลางใช้เป็นมิลอสโยยิส จิโอวานนี่ ซาฟิโน ส่วนด้วยใช้เป็นอัลเบิร์ต ลอสติน มาดูทางฝั่งซาราโกซากันบ้างนะครับ ซาราโกซาเพิ่งไปชนะคอรุนยามา หนึ่งต่อศูนย์ สภาพทีมเกมนี้นะครับจะไม่เป็นปัญหาเรื่องการบาดเจ็บของผู้เล่น ซาราโกซาจะมาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แนวรับจะใช้เป็นเบอร์นาโด วิทัล เจียอาร์มาโด แดนกลางจะใช้เป็นแฟนโช เซราโน เคอร์วิน ฟาเบียน ส่วนรุกจะใช้เป็นอับดูลาย มัลคอม ดานี่ โกเมส คู่นี้นะครับเป็นคาสเทโลนที่ดูดีกว่านะครับจาก Head to Head ที่เจอกันมาโดยเอาชนะไปได้มากกว่า ส่วนฟอร์มปัจจุบันนะฮะคาสเทโลนเพิ่งไปแพ้มาในเกมล่าสุด ส่วนทางซาราโกซ่านะฮะเกมล่าสุดเพิ่งไปชนะมา เกมนี้แอบลุ้นไปทางซาราโกซ่านะครับเพราะมีฟอร์มการเล่นปัจจุบันที่ดีกว่า เอาชนะมาได้ สามจากสี่ เกม เกมเยือนเพิ่งไปแพ้มานะครับส่วนทางคาสเทโลนนะฮะฟอร์มมาเพิ่งไปแพ้มาไม่ชนะใครมา สาม เกมแล้ว แต่เกมในบ้านทำได้ดีนะครับเอาชนะมาได้ สองจากสาม เกมในบ้าน แต่แอบลุ้นไปทางทีมเยือนมากกว่านะครับเกมนี้คิดว่าจะเป็นซาราโกซ่าที่บุกไปเอาชนะได้ สกอร์ที่คาดคาสเทโลนแพ้ซาราโกซ่า หนึ่งต่อสอง มาที่คู่ต่อไปนะครับเป็นการพบกันระหว่างอาราวจะเปิดบ้านรับการมาเยือนจากกราสฮอปเปอร์ อาราวนะฮะปัจจุบันจากที่สองของตารางโดยแข่งมาแล้ว สามสิบหก นัด ชนะ สิบหก เสมอ สิบสาม แพ้ เจ็ด ยิงได้ หกสิบสาม เสียไป สี่สิบห้า ประตู ฟอร์มการเล่น ห้า หลังสุดนะครับ ชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง ส่วนทางฝั่งกราสฮอปเปอร์นะฮะปัจจุบันที่ สิบ ของตารางโดยแข่งมาแล้ว สามสิบสาม นัด ชนะ เจ็ด เสมอ สิบสอง แพ้ สิบสี่ ยิงได้ สามสิบห้า เสียไป สี่สิบหก ประตู ฟอร์มการเล่น ห้า หลังสุดนะครับ ชนะ สอง แพ้ สาม คู่นี้ Head to Head เคยเจอกันมา ห้า ครั้งนะครับ เป็นกราสฮอปเปอร์ที่เอาชนะไปได้ สอง ครั้ง อาราวเอาชนะไปได้ สอง ครั้งแล้วก็เสมอกันไป หนึ่ง ครั้ง มาดูความพร้อมก่อนแข่งนะฮะ อาราวเจ้าบ้านเพิ่งไปเสมอกับสเตทในออนเนสมา หนึ่งต่อหนึ่ง สภาพทีมเกมนี้นะครับ จะไม่มีอีเซอร์อาริว ลีนุส โอเบเซอร์ ที่ต้องพักรักษาตัวจากการบาดเจ็บ อาราวจะมาระบบ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง แล้วมาใช้เป็นเบนจามิน ฮาซานี มาโก้ ทาเลอร์ แดนกลางใช้เป็นยาโคบโนอา โอลิเวีย แจ็คเคิล ส่วนอารุจะใช้เป็นเอเลียส ฟิเลต ลาอูน โบบาดิล่า มาดูทางฝั่งทีมเยือนกันบ้างนะฮะ กราสฮอปเปอร์เพิ่งไปชนะเซนต์กาเลนมา สองต่อศูนย์ สภาพทีมเกมนี้นะครับ จะไม่มีไบอัน ลาสเม่ จิลอตโต โมรันดี้ วิลเลียม เอนเต็ง ที่ต้องพักรักษาตัวจากการบาดเจ็บ กราสฮอปเปอร์จะมาระบบ สาม หนึ่ง สี่ สอง และรับมาใช้เป็นดิก เอเบิล แม็กซิม ปาสโกซี่ แดนกลางใช้เป็นอามี อับราชี ทิมเมเยอร์ ส่วนอารุจะใช้เป็นลียองจุน นิโคลัส มาเชล คู่นี้นะครับเป็นกราสฮอปเปอร์ที่ดูดีกว่านะครับจาก Head to Head เจอกันมาโดยเอาชนะไปได้มากกว่า ส่วนฟอร์มปัจจุบันนะฮะกราสฮอปเปอร์เพิ่งไปชนะมาในเกมล่าสุด ส่วนทางอาราวนะฮะเกมล่าสุดเพิ่งไปเสมอมา เกมนี้แอบลุ้นไปทางอาราวนะครับเพราะเล่นในบ้านนะมีความได้เปรียบ ฟอร์มปัจจุบันเพิ่งไปเสมอมาไม่แพ้ใครมาสองเกม เกมในบ้านแพ้มาแค่หนึ่งจากห้าเกมในบ้านนะฮะส่วนทางกราสฮอปเปอร์นะฮะฟอร์มปัจจุบันเพิ่งไปชนะมา ชนะมาได้แค่สองจากสามเกม เกมเยือนไม่ดีนะครับแพ้มาสามเกมติดต่อกันที่ออกไปเยือนแอบลุ้นไปทางเจ้าบ้านนะครับเกมนี้คิดว่าจะเป็นอาราวที่เปิดบ้านเอาชนะไปได้ สกอร์ที่คาดอาราวชนะกราสฮอปเปอร์หนึ่งต่อศูนย์ มาที่คู่สุดท้ายนะครับเป็นการพบกันระหว่างอัลอิติฮัดจะเปิดบ้านรับการมาเยือนจากอัลคาดิซิยา ปัจจุบันนะฮะอัลอิติฮัดอยู่อันดับที่หนึ่งของตารางโดยแข่งมาแล้วสามสิบสี่นัดชนะยี่สิบหกเสมอห้าแพ้สามยิงได้เจ็ดสิบเก้าเสียไปสามสิบห้าประตูฟอร์มการเล่นห้าหลังสุดนะครับชนะมาห้าเกมนะครับส่วนทางฝั่งอัลคาดิซิยานะฮะปัจจุบันอยู่อันดับที่สี่ของตารางโดยแข่งมาแล้วสามสิบสี่นัดชนะยี่สิบเอ็ดเสมอห้าแพ้แปดยิงได้ห้าสิบสามเสียไปสามสิบเอ็ดประตูฟอร์มการเล่นห้าหลังสุดนะครับชนะสี่แพ้หนึ่งคู่นี้ Head to Head เคยเจอกันมาห้าครั้งนะครับเป็นอัลอิติฮัดที่เอาชนะไปได้สี่ครั้งแล้วก็เสมอกันไปหนึ่งครั้ง มาดูความพร้อมก่อนแข่งนะฮะอัลอิติฮัดเพิ่งไปชนะดามาร์กมาหนึ่งต่อศูนย์สภาพทีมเกมนี้นะครับจะไม่มีเพโรส ลัชโควิดสเลเซทีที่ต้องพักรักษาตัวจากการบาดเจ็บอัลอิติฮัดจะมาบบ สี่ สอง สาม หนึ่งและมาใช้เป็นดานิโล เปเรล่า มาริโอ มิทาสแดนกลางใช้เป็นฟาบินโย กองเต้ ส่วนนารุใช้เป็นมุสซา เดียบี้ คาริมเบนเซม่า มาดูทางฝั่งอัลคาดิซิยากันบ้างนะฮะอัลคาดิซิยาเพิ่งไปแพ้อัลฮิลานมาสองต่อศูนย์สภาพทีมเกมนี้นะครับจะไม่มีปัญหาเรื่องการบาดเจ็บของผู้เล่นอัลคาดิซิยาจะมาในระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง แล้วมาใช้เป็นอิบราฮิม มานาซี นาโชแดนกลางใช้เป็นนาฮิทัน นันเดส คาเมลอน ปูเอร์ตัส ส่วนนาโรใช้เป็นโอบาเมยัง ฮูลีแอน กีเยอันเนสนะฮะ คู่นี้นะครับเป็นอัลอิติฮัดที่ดูดีกว่านะครับจาก Head to Head ที่จะมาเราชนะไปได้มากกว่าส่วนฟอร์มปัจจุบันนะฮะอัลอิติฮัดเพิ่งไปชนะมาในเกมล่าสุดส่วนทางอัลคาดิซิยานะฮะเพิ่งไปแพ้มาเกมนี้ลุ้นไปทางอัลอิติฮัดนะครับเพราะมี Head to Head การเจอกันที่ดีกว่าฟอร์มปัจจุบันเพิ่งไปชนะมาโดยชนะมาห้าเกมติดต่อกันเกมในบ้านเราชนะมาได้ห้าเกมติดต่อกันเลยนะครับส่วนทางอัลคาดิซิยานะฮะเพิ่งไปแพ้มาในเกมล่าสุดชนะมาสามจากสี่เกมเกมเยือนไม่ดีนะครับเอาชนะมาได้แค่หนึ่งจากห้าเกมที่ออกไปเยือนแอบลุ้นไปทางเจ้าบ้านมากกว่านะครับเกมนี้คิดว่าจะเป็นอัลอิติฮัดที่เปิดบ้านเอาชนะไปได้สกอร์ที่คาดอัลอิติฮัดชนะอัลคาดิซิยาสองต่อศูนย์ และนี่คือทั้งหมดของการวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงกิจกรรมแจกเสื้อกันต่อเลยนะครับโดยคู่ที่ผมจะเลือก เอฟ ซี ทุกท่านทายสกอร์นั้นก็คือศึกระหว่างอัลอิติฮัดปะทะกับอัลคาดิซิยาอย่าลืมนะครับกติกาของเราต้องคอมเมนต์ทายผลก่อนวันเตะหนึ่งชั่วโมงนะครับใครมาตอบที่หลังหรือทายแต่ผู้ชนะไม่ได้ทายสกอร์จะถือว่าผิดกติกาทันทีนะครับ เรากลับมาสรุปทีเด็ดที่ผมได้ให้ไปประจำวันนี้กันสักหน่อยนะครับ โดยคู่แรกผมได้ให้ไปนั่นคือคอร์กซิตี้ปะทะกับเชลโบน คู่นี้ให้เป็นเชลโบนชนะไปด้วยสกอร์สองต่อศูนย์ คู่ถัดมานะฮะเป็นคาสเทโลนปะทะกับซาราโกซ่า คู่นี้ผมให้เป็นซาราโกซ่าชนะไปด้วยสกอร์สองต่อหนึ่ง คู่ถัดไปนะฮะเป็นอาราวปะทะกับกราสฮอปเปอร์ คู่นี้ให้เป็นอาราวชนะไปด้วยสกอร์หนึ่งต่อศูนย์ และคู่สุดท้ายนะครับเป็นอัลอิติฮัดปะทะกับอัลคาดิซิยา คู่นี้ผมให้เป็นอัลอิติฮัดชนะไปด้วยสกอร์สองต่อศูนย์
และนี่คือบทสรุปทั้งหมดที่ผมหยิบมาฝาก ยังไงถ้าผิดพลาดอะไรยังไง ตกหล่นอะไรยังไงไปบ้าง ก็บอกกันได้นะครับ จะได้ไปเก็บข้อมูลให้ละเอียดครบและเยอะที่สุดนะครับ ส่วนสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานหน่อยนะครับ ยังไงวันนี้ขอให้ดูบอลให้มีความสุขทุกๆคน ถ้าใครนอนดึกนะครับ ส่วนใครที่นอนไม่ดึกก็ไม่เป็นไร ตื่นมาอัปเดตผลงานกันได้ ยังไงวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุข โชคดี พรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ